คือท่านผู้ชมครับ คือ ของมันหายไปไหนหมดนะ ลงโจง ไม่มีอะไร ดูสิ มันไม่มีอะไร เปิดกล่องไม่มีอะไรในนี้ไม่มีอะไร ตัวครับไม่มีอะไร เปิดข้างหน้ามีแต่วัว กับต้นไม้ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้จะเล่น Minecraft Survival 1.7.2 นะโอเค ซึ่ง ของผมหาย มาเลย ดูสิ หาย มาเลย คือมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเพราะบั๊กหรือว่าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ my god คืออะไรกันแน่ โห ดูสิของเรา ผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาวันนี้เอง โห คือเราต้องหาแร่ใหม่ใช่ไหมเนี่ย โห ต้องหากันยาวเลยนะเนี่ยโอเค ป่านนี้ว่าจะ <coughs> ทำ ฟาร์มสักหน่อยสงสัยคงไม่ได้ทำมันแล้วโอเค เป็นอะไรที่น่าสดเศร้ามากแต่คีย์บอร์ดผม ไม่นะคีย์บอร์ด ผมเกิดอะไรขึ้นไม่ คีย์บอร์ดผมใช้ให้ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้โห ลืมไป เอ้ยจุ๊บโอเค เอ้ยคีย์บอร์ด คุณคีย์บอร์ดนะ คุณคีย์บอร์ดคุณเป็นจังไหนก็บ่รู้เดี๋ยว เฮ้ยคีย์บอร์ด โห เกิดอะไรขึ้นไม่รู้โอเค ซึ่ง ผมต้องหาแร่ใหม่หมดเลยใช่ไหม โอเคผมก็ได้ทำการ ไม่ใส่ resource pack เป็น resource pack แบบปกติอะโอเค แบบไม่ต้องใช้แบบเป็น resource pack สวยงามนะ โอเค เรามาเริ่มแต่โอ้โห achievement อันแรกด้วย โอ้โห นี่มันเหมือนกับการเริ่มต้นครั้งใหม่ โหอะไรอยู่เนี่ย โอเคตัดไป โห เหมือนกัน มาถึงนี่ทำให้หัวร้อนเลย ทันที โอเค ตัดไม้อะอย่าบ่นนะ ตัดไม้ต่อไป โอเค โอเค คือต้องไอ้กู คือ achievement ไม่ใช่ achievement อันไหนเอานี่โห หายเกลี้ยง ไม่มีสักอันมีแต่อันเนี้ยกับ แล้วเราต้องไปทำโต๊ะคราฟด้วย โหว่าจะทำ achievement แต่สงสัยเขาต้องเริ่มใหม่เฮ้ย เกะกะเว้ย โห อาหารตอนนี้ต้องการอาหารเราจะหาจากที่ไหนล่ะ โห นี่ฮะทำมาไปรูปอะเดี๋ยว นี่ฮะการทำ achievement ของผมนะ เอานี่ออกมา เอ้ยไม่ได้ว่ะ เอ้ยช่างมั่งเอ้ยต้องทำ ไม่ทำนี่ไม่ได้ ไม่ใช่ ปลดล็อก achievement โอเค เดี๋ยวเราทำสติ๊กไว้แล้วก็ ทำ pickaxe อะ โอเค เฮ้ยมานี่ โอเค โอ้โห คือแม่งหายหมดเลยอะ ต้อง survival ใหม่ เหมือนกับ survival ใหม่แต่แถมบ้านมาหลังนึง แต่หลังมันมีตัวอะไรใช่ไหม ฉันจะลงไปแล้วนะ โอเคอะ แร่เหล็กอะไรนี่ไปหมดเลยอะโอเค ขุดอะ โอเค เฮ้ยตรงนี้คือจังได มีอะไรบ้าง ออกดีกว่ามืด โหใกล้จะค่ำแล้ววะ โอ เค อยู่ในโหมดอะไรเนี่ย normal โอเค เยี่ยมอยู่ ด้านล่าง เฮ้ยตรงนั้นมี เชโค เฮ้ย อาหาร คุณค่าทางอาหารไปหมดละ แต่เลเวลยังอยู่นะ เลเวลยังอยู่โอเค ตึกโอเค อย่างน้อยมันก็น่าจะเหลือ ชุดเกราะหนังไว้สักอันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย ไปดีกว่ากลับบ้านเรา กลับบ้านแสนสุข โห โอเค กลับบ้านนะกลับบ้านนะ โห บ้านเรายังไม่มีแกะเลยเนี่ย เฮ้ย นี่คำรามเหรอคำรามเหรอ เฮ้ยคำมา นี่ไง น้ำเมเท่าไหร่โอ้โหบวก2เลย จุ๊บนี่แน่นี่แน่ เฉาะอัวเฉาะอัวเฉาะอัว เฉาะอัว โอ้มีเนื้อไหม มีเนื้อไหมมีเนื้อไหม ฉันต้องการเนื้อ โอเค ตรงนู้นไม่น่ากลัว โอเค นี่เอาต้องทำดาบมันเลยอะ ประกันไว้ก่อนน่าจะดีกว่านะโอเค เอ๊ะปลดล็อก achievement พีเอ็กโอเค ทำ X โอเค โอเคฮะได้เวลาไล่ล่าอาหาร มื้อค่ำแล้ว เฮ้ยผมว่าผมจะฟาร์มไอ้ พวกนี้เนี่ย มันเหลือสัก มี3ตัวเหรอ ยกไว้ผสมพันธุ์ดีกว่าโอเค จึ๊บ โอเค ปิดไป กลางคืนมันจะมีอะไรน่ากลัวไหมเราต้องพิสูจน์กัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตกใจ โห เอามาทั้งครอบครัวเลยมั้งเนี่ย นี่พ่อแม่ลูก นี่ฮะนี่ฮะมาทำไม ใครรับเชิญใครรับเชิญนะ นี่นะนี่นะมาดิ นี่พ่อมึงตายไปคนหนึ่งแล้วนี่ แม่มึงตายแล้วนี่นี่ต่อไปก็ตาลูก รู้จักเฉาะ เฉาะหัวหน่อยเฉาะหัวหน่อย เฮ้ ลองมาเก็บเนื้อตรงนู้นดีกว่ามันน่าจะมีนะ โอ้เลเวลเต็ม เนื้อจันโอ้ชิบหาย เออ เฮ้ยนี่ไงเนื้อกิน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  เฮ้ยตัวเหี้ยโอ้โห นายแล้วนี่คุณน้องเหรอคุณน้องใช่ไหมนี่แน่ คุณน้องครับขอเนื้อหน่อยครับเยี่ยม อร่อย ฮังเกอร์จ๋ารีบหมดเร็วๆนะ เราต้องอยู่นิ่งๆอะไม่มี skeleton มาใช่ไหม โอเคอะนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ โอเค กินนะ โอเคอยู่นิ่ง เย่เย่ come on come on โอเคแล้วเข้า โอ้โห อยู่นิ่งนี่มันช่างทรมาน โห hunger ลดไปหนึ่งอันละ เร็วเร็วดิ เร็วสี่ สาม ไม่จะลดทำพง โอเค อย่างน้อยก็มีเรนฟิตขึ้นมาอีกครั้ง โอเค เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Spidey เอ้ยไม่ใช่ skeleton เราไม่กล้าเผชิญหน้ากันก่อนตอนนี้ ทำ torch ดีกว่า โหบอกไว้เลย ตอนนี้ โคตรอนาถมาก เฮ้ย stick ฉัน เอามา stick ฉัน โอเค ปักอะอย่าให้ซอมบี้ monster อะไรพวกแถวนี้เกิด โอเค เฮ้ย เห็นตัวอะไรอะ แกะ แกะฉัน อุ้ยมีแกะแกะขอแกะ เฮ้ยขนอุ้ยมีแกะแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียง ฉันได้ยินเสียง นี่ไง จะแกะแล้ว นี่ไงนี่ไงแกะ อู้ตรงนั้นมี อู้ดู เอาจะชิบหาย เฮ้ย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 ออกไปเฮ้ย เอาชิบหาย แม่งหายเลยมึงละมีมา อุ้ยสามอัน สามอันกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านฉันจะกลับบ้าน โอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยเมื่อกี้ได้สามอันแล้วเหรอโอ้เมื่อกี้จะเสียงทำไม โอ้ย ซอมบี้จิ๋วมาโคตรเร็ว โอเค ได้เวลากันนอนกันแล้ว นี่ทำเตียง ปั๊บปั๊บโอเค เหลืออันนึงใส่กล่องไว้เดี๋ยวใส่กล่องสิ นอน บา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  โอเคได้เวลานอน เช้าที่สดใส ไม่มีข้าวกินเยี่ยม ต้องหาอาหารนะเดี๋ยวไม่ก่อนนี่ หาเมล็ดข้าวก่อนเลย เมล็ดข้าวเมล็ดข้าว อาจจะโอ้ยไม่เดิน สวัสดีเพื่อน จะยิงมาเลย ขอลองนะ โอ้ยเจี๊ย <laughs> ไอ้บักเอ้ยเอ้ย โอ้ยเจี๊ยโอ้ยกูแหลกโอ้ยเหี้ย โอ้ย ฉันจะสู้เธอได้อย่างไร ในเมื่อเธอมีตะหนูไปไปโอเค เยี่ยม เฮ้ย ตัวเสียงอะไรอ่ะ โหตรงนู้นมีแกะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ผมต้องการอาหารอะ มีวัวอะไรประมาณนี้ไหม ถ้ามี monster อะไรมาอีกทีนี่ผมตายเลยนะเว้ย เฮ้ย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 ตัวอะไรอ๋อไม่ใช่ฮังเกอร์เฮ้ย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  เฮ้ยมีตอนนั้นเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะจะตายแล้วเลย เอ๊ะ เอ๊ะจะตายแล้วเลย เออซีดขอซีดกันอย่างเดียวเลย เอ้ยหิวมากเลยเอ้ย หิวมากเลย เนี่ยใช้มือตบผมว่ามันน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะฮะ เฮ้ณตอนนี้เราจะเป็นการ ชาวไร่นะโอเค มาหาเมล็ดพืชก่อน หิวมาก ฉันต้องการอาหาร โห โหเลยชิต เฮ้ยหัว อะไรล่ะที่นี่ เดี๋ยว เอาเนื้อมา อร่อยละทีนี้ วัวจ๋าคุณอยู่ไหน โอ้ ต้อง save เป็นการดีอะ เฮ้ยคุณอยู่นี่ นี่ไง โอ้แดนเอ้ย ได้อันเดียวเอง ยังไม่เรายังไม่กินก่อนนะ เฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงนะมันอยู่แถวไหนเนี่ย เฮ้ยมี charcoal ขุดนะโอเค จิ้ม โอเคเดี๋ยวขอตัดไป part หนึ่งนะคือแต่บ้านมีปัญหาโอเค ก็โอเคนะผมก็มาต่อเมื่อกี้กันเลยวันนี้ โอเคพอดีมาที่น้ามาที่บ้านนะ ก็โอเค ก็เลยทำการเสิร์ฟน้ำอะไรประมาณนี้ไปให้โอเค โอเคเราเข้าประเด็นของเราเลยดีกว่านะ นี่ฮะ ขวดนะเอ้ยเดี๋ยวมันมีวัว ผมจำได้เออ ไม่ คือได้ยินเสียงวัว นั่นไง แต่ประเด็นคือเขาอยู่ไหน เฮ้ยเธออยู่นั้น เขาอยู่นั้น โอเคเขาอยู่นั่นเอง โอ้ เนี่ยใช่ไหม กระเดบ เฮ้ยหัว โอเค ลงเก็บเนื้อดีกว่า อุ้ยเนื้ออยู่นี่เอ้ยเอ้ย นึกว่าจะตายห่าซะละ อุ้ยแต่นี่มีเนื้อเต็มไปหมด โอเคอะได้เวลาการดูได้เวลา การ นี่อะโอเค เยี่ยม ไหนคุณวัว วัวน้อยหมูน้อยขอใจ โอเคกินเนื้อไปก่อนเลย เฮ้ยตรงนู้นก็มีด้วยว่ะเฮ้ยแต่นี่มีเนื้อเยอะว่ะ นี่นะ กินทีเดียวรวบไปเลยดีกว่า โอเคกินไป ให้เลือดรีเจนด้วย โอเคพอดีเนื้อมันเยอะก็เลยกินแบบดิบๆได้ โอเค เฮ้ยตรงนู้นมีหมู ไปกินหมูดีกว่าเอ้ย มันก็จะตายหาซะละ โอเค หมูน้อย ขึ้นไม่ได้ขึ้นแบบนี้แล้วกัน โอ้ยโอ้ยไม่น่าขึ้นมาเลย ขึ้นแล้วก็ไม่มีปัญหา เอ้ย จะไปไหนเนี่ย ลงให้คาซะ ดีๆ โอเค โอเคหมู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 นี่กินประจำเลย โอเค โอเคเอ้ยเธออยู่ตรงนี้ด้วย โอเคเอาเนื้อมา เฮ้เฮ้เฮ้ นี่แน่ โอเค กลับบ้านเฮาดีกว่าโอเค แค่คิดทางนี้ โอเคเราไปทางไหนต่อ เฮ้ย ทางนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ทางนี้หรือเปล่า อย่าลงนะโอ้ยดาบดาบดาบฉัน มาเก็บมา โอเคนี่ไงบ้านฉัน เฮ้ยแกะ มีแกะอีก2ตัวไหม โอ้มีเต็มเลย จะได้ทำฟาร์มแกะกัน โอเค โอเค แต่นี่ผมคือปักทอดไว้แล้ว โอเค ปักทอดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ซอมบี้มานะโอเค โอเค อุ้ยทำไมมันกระตุกจังเบย เฮ้ยผมกระตุกว่ะ มันคือยัง เฮ้ยผมกระตุกว่ะ โอเคโอเค เราถ่ายกี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้จับเวลาไว้โอเค หมูเนี่ยรีบไปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมแหลกว่ะ แหลกแบบ SD เลยอะ โอ้โอ้ เฮ้ยผมชอบแบบนี้มากเลยอะมันเหมือนกับดาบพลิ้วๆอะนี่แบบเนี้ย เนี่ยมันเหมือนดาบพลิ้วๆอะ แต่ในความจริงแล้วเขาจะเห็นเราเป็นแบบนี้ แต่ในความคิดของเรา เห็นแบบนี้โหฟุ้งฟริ้งว่ะ โอเคอันนั้น เฮ้ยเฮ้ยต้อง ปลูกนี้ด้วยฟรุ้งฟริ้ง นี่อะฟรุ้งฟริ้ง เดี๋ยวใครโทรการีน่า ไม่ต้องสนใจอะ ไม่ต้องสนใจอะไม่ใครโทรมา โอเค ถามไป กินนะ โอเค วันนี้ทำอะไรดี ปลูกข้าวดีกว่า โอเคอะ เราต้องปลูกข้าวอะ โอเคในที่สุดเราก็ได้ทำฟาร์มแล้ว อันนี้ทำฟาร์มแบบนี้โอเค ฟาร์มลอยได้ฟาร์มลอยน้ำ โอเคมีเมล็ดข้าว2อันนี่ เพื่อใคร ทำเพื่อใคร ทำ เนี่ย ไม่ออกนี่ปลดล็อก achievement ไหมเอ้ยปลดล็อก โอเค โอเคอะ โอเคทำสองอันนะโอเค โอเคเสร็จแล้ว ตึ๊บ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  โอเค โอเคเขาคือที่2แล้วเหรอ นี่ไงในความคิดของคนอื่นอะแต่ดูความคิดของเราอะโอเคเยี่ยม ตอนนั้นผมก็ทำแบบนี้เพื่อนถามว่าเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย ดาบฟรุ้งฟริ้งไง ผมก็เลยตอบไปว่าดาบมันฟรุ้งฟริ้ง เพื่อนก็งงอะแล้วก็เลิกถามไปเลยโอเค เฮ้ยใกล้จะมืดแล้วอะ คลิปนี้มันจะสั้นเกินไปไหมอะถ้าผมจะตัดตอนนี้เลยอะ ก็ตัดเลยดีกว่าเนาะ ขี้เกียจเอาละ โอเคนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะโอเคไว้เจอกัน part หน้า part ต่อไปมันทำอะไรนะ วันนี้ก็ bye bye ฮะ โอเคฮะ ถึงคนจะหายไปฮะโอเคฮะ ไปละไปดิไปละไปละ See you again.
เฮ้ยทำไมรองตีนผมเป็นแบบนี้ เฮ้ย รองเท้าฉัน โอเคบ๊ายบาย